เป็นมาแต่พุ่นแหละ เป็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริมายะทักขิณายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกัปปนะกิริสมิงปัปปเตมหังกัสสเปนะหาติตังพุทธอุรังคทาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธอุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเมืองสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโคนเสมียนบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่วัดพระธาตุพนมก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ดี บ้านตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมด้วยศิษย์วัดพระธาตุพนมสปท ศิษย์วัดพระธาตุพนมนำโดยอาจารย์หมงอภัยโส แล้วก็ นายสมคิดตะวังพันธ์เลขานุการสปทศิษย์วัดพระธาตุพนมพร้อมด้วยศิษย์ตัวแทนศิษย์วัดพระธาตุพนมได้มาวางเหรียญแล้วก็มอบผ้าไตร มีพระครูสุธรรมเจติยาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต2พระมหาทิพย์ธีรจิตโต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนปริยัติธรรมสามัญศึกษาวัดพระธาตุพนมพระครูสุตเจติยานุรักษ์ดังกล่าวแล้วจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบแล้วก็บอกกล่าวดวงวิญญาณนายอภิรักษ์ขีนาวังผู้มีอายุ 48 ปีให้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด อันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปถันจาพานามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสามิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ
เออปิ้นไปทางนี้เนี่ยถาม มือขึ้นไปอาพัดลมท้องโตอยู่เทิงพุ่น
ปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สามโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตาปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา
ปีนไปปีนมา
แม้ความแห้งใจความพิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาภิเยเหสัมปโยโคทุกโขความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามที่ฉังนาลาภติตามเตทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปาทานาขันธาทุกขาโดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์ไสยทิทางนี้อย่างไรรูปูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือรูปเวทานุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญญูปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสัญญา สังขารุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณุปาทานขันโธอุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาธารมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภาคาจาปนาสาภควโตสาวเกสุอนุสาสเน พาหุลา ภวัตติ ก็แลคำพร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้ เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปมิใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนามิใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญามิใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลายมิใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณมิใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของมิใช่ตัวตนดังนี้แล ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตี เทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง พรหมกายิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมปริสัชชา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง พรหมปริสัชชานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมปรหิตา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง พรหมปรหิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา มหาพรหมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง มหาพรหมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปริตตาภา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปริตตาภานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา อัปปมาณาภา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง อัปปมาณาภานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา อาภัสสรา เทวา Saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. สูบใหญ่ไปแล้ว ให้ทีหลัง สูบใหญ่ไปทีหลัง
5 บาทบ่ วันจันทร์ เหมือนกันไป ต้องกันเลย เดี๋ยวไปทำงานจากกันเรา คนเมื่อยค่อย นี่เท่ การสามารถของกายไป
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข ขอดวงวิญญาณนายอภิรักษ์ ขีนาวัง อายุ 48 ปี อาตมาพระครูสง่าเด้อ ได้ทราบข่าวการล่วงลับการเสียชีวิตของเจ้า เมื่อครั้งยังมีชีวิตเคยไปสร้างไปแปลงไปทำห้องน้ำ ซอยพี่อ้ายเจ้า ซอย สจ. สมการนิน อยู่กุฏิพระครู ก็แล้วเรียบร้อยเมิดทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อได้ทราบข่าวการล่วงลับของเจ้า เจ็บไข้ได้ป่วย จนล้มหายตายจากไป บ่ได้ถิ่มได้ปะ เอาน้ำดื่มมาซอย 50 โหล แล้วก็สิซอยค่าน้ำแข็งอีก 500 บาท ให้ไต่ซุ่มกินเย็นเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รับรู้รับทราบ และส่งข่าวการตั้งศพบำเพ็ญกุศล แต่ละค่ำคืนของผู้เป็นแม่ ของยาย ของพี่น้องสู่ผู้สู่คน ได้บอกกล่าวดวงวิญญาณนายอภิรักษ์ ขีนาวังให้รับรู้รับทราบ แล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลไปเกิดดีถึงสุข ไปอยู่ซุ่มกินเย็นเด้อ สาธุ เอามารับ ผู้ใดสะดวกมารับค่าน้ำแข็ง
ไปเนี่ย เจ้านะ
รับค่าน้ำแข็ง
ไปรับเนี่ย
แต่ว่า เอาค่าน้ำแข็ง น้ำดื่ม 50 โหล ผ้าไตรไตรหนึ่ง ค่าน้ำแข็ง 500 บาท บริหารจัดการกันเอาเอง ก็ไปจ่ายน้ำ ถ้าเพิ่นมีความจำเป็นใช้เงิน
เป็นได้มีเดี๋ยวเราใหญ่
เออ
มีนะใหญ่